Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Day to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับลูกสาวคนสวย
ลูกสาวคนสวย ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ สมหวังทุกสิ่งอย่างที่หนูตั้งใจนะคะ
ขอให้หนูมีแต่ความสุขนะลูก มีแต่ความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา แล้วก็สิ่งที่หนูตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการเรียน หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูตั้งใจไว้ ปีนี้ขอให้หนูสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
ทุกสิ่งเลย พระคุ้มครอง เทวดาคุ้มครองนะคะ โอเค อธิษฐาน
อืม พอเลยเหรอ
จ้ะ เอาเลยค่ะ Happy birthday to you
Birthday to you.
ความสุขนะคะความสุขมากๆนะฟ้ามาก่อนมาถือก่อนถือให้ก่อน
มีความสุขมากๆนะ
Happy birthday
Happy birthday to you
to you
อืม
อีกทีนึง
อืม อืม โอเค
อ่า
พรุ่งนี้หนูสอบก็ขอให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะเออ
จ้า
คะแนนเต็มร้อยเอาไปร้อยหนึ่งเลย
ป้ากับแม่เป็นกำลังใจให้นะคะ
โอเค
สาธุ ป้าเปิดไฟ Happy birthday นะคะ
Happy birthday birthday to you to you Happy birthday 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 birthday
Happy birthday to you โอ้ยของขวัญวันเกิดลูกสาว
คืออะไรอ่ะ น้ำส้มสายชู
อืมลองดูสิ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลา สองห้าหกแปด
สองห้า
ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน สามสิบแปด นาที
Happy birthday to you
Day to you
เออเออน่ากลัว
ฮะ ทำไมอ่ะเออ ลองแกะสิ
น่ารักน่ารัก
ให้หนูไปใส่กระเป๋าสะพายไง
ไปใส่โทรศัพท์ได้ไหมเนี่ย
ก็มันเขียนอยู่ว่าใส่โทรศัพท์
เอาเหรอ อ๋อเออใส่โทรศัพท์โทรศัพท์ใหม่ตายแล้วมันได้กับ iPhone นี่หรือเปล่าเนี่ยสิบเจ็ดไหมเนาะ
ไม่เอาไม่ได้อะ
อ๋อหนูไม่ได้ใช่ไหม Birthday birthday to you สีชมพูด้วยนะพรุ่งนี้สะพายไปโรงเรียนเลยนะ เอาไปนะเราบอกว่าอันนี้ อันนี้ฟ้าอันนี้แม่ เย้
ไหนลองสะพายดิ
เนี่ยเห็นไหมสะพายอย่างนี้ลูก เออโก้เก๋ไก๋เห็นไหมน่ารักมากเลย
ชอบไหม
บอกว่าชอบเลยดิ
ชอบก็ได้
เขาบอกว่าชอบก็ได้ เขาบอกว่าชอบมาก โฟกัสจะใช้ทุกวันบอกดิ พูดได้เลยโฟกัสจะใช้ทุกวันเหมือนโมเน่ใช้ทุกวันอ่ะ
ไม่เอา
กลุ่มอะนะ
แบบใน แชท จี พี ที
ทำงานนะ